พอแล้ว ไม่อีกรอบนึงพอแล้ว ไม่เอาแล้ว
แบบนี้บิวทำได้ วันนี้มาอยู่กันที่บ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร มาถึงถิ่นทั้งทีต้องไม่ธรรมดาแน่นอน บิวมาตามหากลุ่มวัยรุ่นบ้านแพ้ว เห็นในโซเชียลก็แชร์กันว่าที่นี่มีของเล่นใหม่ เป็นแพเปียกแถมแรงจนต้องร้องขอชีวิต แม่จะสักเท่าไหร่ โม้หรือเปล่า ก่อนจะไปเจอของจริง เจอเฮียพลคนแรก เลยแนะนำให้ลองเจ้าสามล้อยักษ์ปั่นจักรยานน้ำวอร์มร่างกายรอไปก่อน
แบบนี้มีที่เฉพาะประเทศจีนนะประเทศไทยผมยังไม่เห็นใครเอาเข้ามา
ไม่ยอมเลี้ยวไปตามเราอะ โค้งแล้วเขาไม่ค่อยโค้งตาม ล้อใหญ่
ลองสมใจอยากได้เวลาลงเรือ แล้วก็ได้เจอกับน้องก๊อตประธานเพจวัยรุ่นบ้านแพ้วแล้วค่ะ น้องบอกว่าไปไหว้พระเอาฤกษ์เอาชัยกันก่อน ทุกอย่างวันนี้จะได้ราบรื่นปลอดภัย
วัดดังบ้านแพ้วเลยครับ
ชื่อวัดว่า
วัดลักษีราชสโมสรครับ
รับน้องหนักเลยไหม
พาพี่วิวไปแกงครับ
โอ้ย
ผมเลยพาพี่วิวมาทำบุญก่อน โดย story พวกผมนะครับจริงๆแล้วคือสร้างค่านิยมที่ถูกต้องให้กับวัยรุ่นบ้านแพ้ว
สุดยอด
ยกระดับบ้านแพ้วสร้างการท่องเที่ยวให้กับบ้านเกิดของเรา มันก็จะเป็น concept ของบ้านแพ้วสบายดีบ้านแพ้วบ้านของฉัน
ของดีของขึ้นชื่อของบ้านแพ้วเนี่ยก็คือจะมีพวกมะพร้าว
มะพร้าว
องุ่น
องุ่น
ฝรั่ง
ฝรั่งครับมะนาว
มะนาว เราจะเล่นแพเปียกอะช่วงเวลาไหนเล่นแล้วแบบว่าเด็ดสุด
น่าจะสัก4 โมงครับ
เล่นแพเปียกมันจะมีเวลาได้เห็นพระอาทิตย์ตกหรือเปล่าเถอะ อะ
ผมกลัวว่าพี่จะร้องกลับบ้านนะดิ
สบายเบเบ้เบเบ้ แค่จะอ้วกเฉยๆมันก็แค่แพเปียกสบายสบาย
ขอพระทำโทษมันอย่างหนัก
บรรยากาศดีจริงๆ ระหว่างทางเจอชาวบ้านที่นี่น่ารักมากๆ ชาวบ้านชวนให้ลองเป็นผู้สาวเรือซิ่งดูไหมล่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ มีทีมคอยดูแลเต็มที่
เขาบอกเป็นเรือซิ่งแบบว่าความเร็วเนี่ยเร็วมาก เราจะไปลองนั่งกันก่อนสัก1 กิโล
นั่งเฉยๆ ไม่ได้ มาถึงแล้วขอลองเป็นผู้สาวขับเรือครั้งแรกในชีวิตค่ะ
ติดใจแล้ว แรงมากเลยอ่ะ ทำไมขาอ่อนแรงอะฮะ
อันนี้แค่เรือซิ่งพี่แล้วพี่จะลองเล่นแพเปียก
ออกตัวทีน้ำกระจายลมตีผมกระเจิง ก่อนที่แรงจะหมด รีบไปต่อกันที่จุดนัดหมาย ป่านนี้น้องๆวัยรุ่นบ้านแพ้วคงเตรียมอุปกรณ์พร้อมเล่นแพเปียกกันแล้ว
วัยรุ่นบ้านแพ้ว
อะไรเนี่ยแป๊บเดียวสมาชิกเยอะมากเลย อันนี้แน่ใจว่าเป็นวัยรุ่น โอ้โห คุณผู้ชมลองดูนะคะอุปกรณ์ที่เราจะไปนั่งแพเปียก อันนี้เป็นแบบการสาธิตก่อน เดี๋ยวจะไปเล่นจริงแล้ว
ตัวละครหลักเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องคนที่จะลงกับเราเลย เอาแบบเหมือนจริงเลย
ใช่ค่ะ เอา
ก็
นี่นั่งหน้า
ก็ผมแล้วก็พี่ก้องครับ
แล้วพี่
ภาระก็คือพี่วิวครับ
โหพี่นั่งสุดเลยเหรอ
มันก็แค่แพเปียกสบายสบาย
วิธีการเล่นไม่มีอะไรมากค่ะ จับเชือกให้แน่นๆ แต่ถ้าจะหล่นจริงๆ อย่าฝืน ให้ปล่อยตัวไปตามสบาย เพราะว่าเรามีเสื้อชูชีพปลอดภัยแน่นอนค่ะ ภารกิจแบบนี้บิวทำได้ มันก็ต้องทำให้ได้ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ากลุ่มวัยรุ่นบ้านแพ้วเขาจะแกล้งเราหนักขนาดไหน คิดว่าจะทำได้ไหมเทปนี้คิดว่าจะตกไหม ตกเหรอ ดูถูก อย่าดูถูก มันแรงมาก
ทำไมอ่ะ
ถ่ายทำลำบากพอสมควร แต่ก็พร้อม รอบแรกขอแบบไม่เร็วมาก ทดลองให้รู้ก่อนว่าเป็นยังไง ไปดูภาพกันค่ะ ไหนบอกรอบแรกเบาๆ <laughs> รอบต่อไปจะขนาดไหนไม่อยากจะคิด ดูสิเจ้าสี่ขายังลุ้นตามพวกเรา รอบที่สองจัดไป
พี่เมื่อกี้แค่ถ่ายภาพครับ
มันก็แค่แพเปียกสบายสบาย มันก็แค่แพเปียกสบายสบาย
ทั้งเหนื่อย ทั้งเมื่อย เอ้า ตกน้ำอีก ทุลักทุเลสุดๆ
ทำได้ เดินไปเลยรอแหละ
สรุปภารกิจแบบนี้บิวทำได้ทำได้สมชื่อ ใครอยากมาเที่ยวบ้านแพ้วมาลองเล่นแพเปียกมากันได้นะคะ จะเบาๆแบบสบายๆก็มีให้ลองอนิรุธแก้วมณีถ่ายภาพ แบบนี้บิวทำได้ สวัสดีค่ะ
นี่บอกเลยนะครับนั่งอ่านดูคอมเมนต์โอ้โหแต่ละคนทั้งสงสารทั้งเป็นห่วงแล้วบอกว่าโอ้โหอย่างขำเลยคนข้างหลังคุณเนี่ยดูสิโอ้โหแล้วก็ช่วยชวนกันดู
น่าสนุกนะ
น่าสนุกไปไหม
แต่ว่าร่างกายต้องแข็งแรงคือต้องจับให้แน่นเลย
ครับ คุณสจีไม่ได้เลยไปปุ๊บเนี่ยหลุดเลยนะ
โอ้ดิฉันเสียงดีกรี๊ดอย่างเดียวเลย
อ๋อกรี๊ดอย่างเดียวเลยอ๋อ